น้องปายสีอะไรคะ สีเขียว green สีเขียวหยิบค่ะ จับเหมือนจับดินสอเลยค่ะ มือทับกระดาษลากเลยค่ะ โอเคเก่ง อันนี้สีอะไรคะ สีเหลือง yellow ไหน yellow คะ หยิบเลยค่ะ ทับกระดาษเลยค่ะ ลากเลยค่ะ โอเค ลากลงค่ะ เยี่ยมมากเลยลูกสาวแม่เจี๊ยบ เจี๊ยบลูกแม่เจี๊ยบให้ทุกคนเอามือขึ้นมาสะบัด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  ทุกคน1 2 3กระโดดลูกกระโดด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  กางมือออกไปลูกแล้วหมุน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  หมุนเลยค่ะ ทุกคนนั่งลง ยืนขึ้น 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 แล้วกระโดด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 ค่ะ กระโดดแรงๆค่ะกระโดดกระโดดกระโดดลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆอ้าวดูแม่เจี๊ยบลมเพลมพัดโบกสะบัดพัดมาไวๆลมเอ่ยลมพัดอะไร ลมเอ่ยลมพัดอะไรชะจาบัก <coughs> พัดให้คนกรี๊ดเสียงดังๆให้แม่เจี๊ยบฟังหน่อยค่ะ มือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูมือตรงหมุน <coughs> มุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่ง <coughs> มันถูกฝนไหลหล่นจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงฝนแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุก หันหลังมาทำตาลุก หันหลังมาทำตาลุก กองกองกิ้งกิ้งกองกอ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 งกิ้งกิ้งกองกองจักรยานเรามีไว้ถีบเวลาเรารีบเราต้องถีบไวไวถีบไวไวเอาถีบไวไวถีบไวไวเอาถีบไวไวเมื่อเจอไฟแดงอย่าแซงหน้าไปต้องจอดเร็วไวเมื่อเราเจอไฟแดงเอียด แม่เจี๊ยบเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเป็นเสียงเรียกของลิง ลิงมันอยู่ไม่นิ่ง ลิงมันอยู่ไม่นิ่งมันชอบวิ่งกระโดดไปมามันชอบวิ่งกระโดดไปมา เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเป็นเสียงเรียกของลิง ลิงมันอยู่ไม่นิ่ง ลิงมันอยู่ไม่นิ่งมันชอบวิ่งกระโดดไปมามันชอบวิ่งกระโดดไปมา เต่าเต่าเต่า เต่ามันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมามันทำหัวปลุกปลุกโผล่โผล่มันทำหัวปลุกปลุกโผล่โผล่ เต่าเต่าเต่า เต่ามันมีสี่ขา สี่ตีนเดินมามันทำหัวโผล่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 มันทำหัวโผล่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  เต่าเต่าเต่า เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมา ทำหัวโผล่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 มันทำหัวโผล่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  เต่าเต่าเต่า เต่าเต่าเต่า เต่าเต่าเต่าไปรถเอ้ยรถไฟวิ่งไปทุกที่รวมกันทุกทีสนุกจริงเชียวเราเล่นรถไฟต่อท้ายทางเดียวก่อกันกลมเกลียวปูนปูนปูนก็ไหลจับไหลน้ำใจเกื้อกูลร้องเพลงปูนปูนเป็นเสียงรถไฟร้องเพลงทุกคราร่าเริงสดใสกอดคอกันไว้รถไฟสามัคคีปูนกระเจิกปูนกระเจิกเด็กๆเล่นเป็นรถไฟ ไม่ว่าจะไปทางไหนบนรถไฟไม่คนขายของโอเลี้ยงไหมครับ คุณครับขนมปังปอนไม่ว่ากาแฟร้อนร้อนงอกระท้อนอร่อยจับใจงอกระท้อนอร่อยจับใจ ความเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไปปะด้วยเอาไว้หนูหน่อยกระดึบกระดึบไป กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินเสร็จแล้วก็นอนนอนค่ะนอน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  ไปนอน ไปนอน เจ้าแขวนตัวไว้บนกิ่ง นอนนิ่งๆนานๆ วันเวลาหมุนผ่าน เจ้านอนหลับสบายเจ้ากลายเป็นดักแด้มีแต่ใยหุ้มห่อคงได้เวลาแล้วเนาะดักแด้ก็แปรเปลี่ยนไป กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลยผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลยลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ด งดอกไม้บานดูป้ารวยภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำฉ่ำเย็น ดังหน้าผาอากาศ อันบางเบา ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำฉ่ำเย็น ดังหน้าผาอากาศ อันบางเบา โน่นนก บินมาลิบลิบนกกระจิบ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 นกกระจิบนับ
1 2 3 4 5
6
6
7 8 9
10 10
ลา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  ลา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  ลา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  ลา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 ลุกขึ้นลุกขึ้นกระโดดเลยลูกลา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  ลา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 ลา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  ลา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 ลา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 